ต่อไปสตรอเบอรี่ บ่ต้องเดาเลยอันนี้ ว่ามันสิมีอิหยังอยู่ทางใน มันต้องมีสตรอเบอรี่ล่ะ ถ้าเบิ่ง บ่แม่นมาเหยียบโลด สวัสดีครับ มื้อนี้ผมสิพามากินโยเกิร์ตครับ ห้ารสชาติมื้อนี้ไปเบิ่งกันครับว่าห้ารสชาติมีหยังแหน่ อันแรกครับ โยเกิร์ตปราศจากไขมัน อันที่สองครับ โยเกิร์ตมิกซ์เบอร์รี่ อันที่สามครับ โยเกิร์ตเลมอน อันที่สี่ครับ โยเกิร์ตสตรอเบอรี่ อันที่ห้าอันสุดท้ายครับ โยเกิร์ตบักพร้าว มื้อนี้สิพามากินโยเกิร์ตห้ารสชาติครับ ทั้งห้าอันนี้ล่ะ มื้อนี้กินเทื่อเดียวเลย เริ่มจากอันใดก่อน อืม ขาดอาวุธเลย นี่ครับอาวุธผม เริ่มจากโยเกิร์ตธรรมดาก่อนเนาะ นี่ครับ โยเกิร์ตธรรมดาก่อน อืม เปิดเปิด อืม ต้องเลียฝาก่อน อืม อร่อยชิงๆ นี่ครับ โยเกิร์ตธรรมชาติเลย คำแรกครับ ส้มๆดี ก็ตามรสชาติมันเนาะ โยเกิร์ตธรรมชาติ หืม เรียบร้อยครับ รสธรรมชาติผ่านไป ต่อไป เลมอน พุ้นเด้ เปิดฝา อืม ขั้นตอนแรกคือเลียฝาก่อนครับ อืม เปิดฝามากินบักนาวหึ่งเลยครับ มัน มันมีอัน อิหยังวะ วุ้นนำแหม เนี่ย มีวุ้นด้วย มา กินเลยครับ อันนี้ มีวุ้นให้ยำพร้อม อื้อหือ ได้การครับ ได้การ กินบักนาวแบบ กินเลมอน เลมอนกับบักนาวเดะเนาะ กินแบบชัดเจนเลย หอมห่วยห่วย แซ่บ หอมบักนาวดีอะ ต่อไปเป็นบักพร้าวครับ รสมะพร้าว โคโค่ ว่าซั้นว่า อื้อ อืม ฟงกระจุยกระจายเลยวะ อืม ต่อเลยครับ รสบักพร้าว อันนี้วุ้น มีวุ้นบักพร้าว แต่มันสิใหญ่แหน่ เลมอนหว่างหนึ่งนี่อันน้อยน้อยแต่หลาย แต่นี่อันใหญ่ครับ มาลุย อื้อหือ แซ่บ แซ่บนำวุ้นบ่วะ ได้การเว้ย คำสุดท้าย เบิดละอันนี้ มะพร้าวก็ผ่านไป ต่อไปสตรอเบอรี่ บ่ต้องเดาเลยอันนี้ ว่ามันสิมีอิหยังอยู่ทางใน มันต้องมีสตรอเบอรี่ล่ะ ท่าเบิ่ง บ่แม่นมาเหยียบโลด น่ะ อันดับแรกต้องเลียฝาก่อน เฮ้ย แม่นแท้ โยเกิร์ตสตรอเบอรี่เนาะ มันสิบ่มีสตรอเบอรี่ได้จั่งใดเนาะ เลยบ่ถูกเหยียบซ้ำเนาะ มีสตรอเบอรี่อีหลีเดะ มา ลุย หืม สุดยอด กินคำใหญ่ใหญ่เรา หืม เบิดละ คำสุดท้าย อืม อันที่สี่ผ่านไปครับ สุดท้ายเลยบัดนี้ มิกซ์เบอร์รี่ก็สิรวมตั่ว รวมผลไม้ตั่ว เปิดบัดนี้ โห ผลไม้รวม เลีย รสชาติคือเป็นจั่งซี้วะ บ่ค่อยถูกปากปานใด เดี๋ยวลองชิมเบิ่งก่อนครับ จักอิหยังต่ออิหยังแหน่นี่ รวมเบิดทุกอย่างเว้ย ฟึบ ลุย มีฮอดถั่วเหลืองเว้ย ข้าวก็มีบัดนี้ ข้าวเบอร์รี่บ่ บ่ถูกคิงปานใดวะ บ่มักปานใดวะ สู้อันที่ผ่านมาบ่ได้วะ สุดท้ายครับ เรียบร้อยดีครับกับการกินโยเกิร์ตห้ารสชาติ ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เท่านี้ แล้วพ้อกันในคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ